ฉันยืนอยู่ในโบสถ์และไม่อยากเชื่อเลยว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับตัวเอง ฉันกำลังจะแต่งงานกับคนแคระใจเย็นๆ เธอต้องอดทนอีกนิด เมื่อฉันได้รับบทนำ ฉันจะหย่าทันที และนี่มันก็ดีกับนายแคระ เขาชื่อนิกเป็นผู้กำกับชื่อดัง แต่ไม่มีใครให้เงินเขาสำหรับโปรเจกต์ใหม่ จากนั้นแม่สุดรวยของเขาก็เสนอที่จะให้เงินทุน ถ้าลูกชายได้แต่งงาน ฉันเพิ่งจบจากโรงเรียนการแสดงและอยากรับบทหลักทันที แต่มีเพียงบทเอ็กซ์ตร้าถึงมือฉัน และเมื่อนิกเสนอข้อตกลงให้ฉัน บทภาพยนตร์เพื่อแลกกับการแต่งงานปลอม ฉันก็ตอบตกลงทันที ทันทีที่พิธีสิ้นสุด ฉันเห็น missed call จากดีแลนแฟนตัวจริงของฉัน เราเจอกันในกองถ่าย และมันคือรักแรกพบ พระเจ้า ฉันไม่ต้องการให้ดีแลนรู้ว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ เขาจะบ้าเอาได้ ฉันโกหกแขกว่าอยากไปสูดอากาศ และออกไปข้างนอก ก็มีคนโทรหาฉันก่อน ฉันเกือบทำโทรศัพท์หล่นด้วยความตกใจ แต่เมื่อฉันหันกลับไป ฉันก็เห็นนายแคระนิกขอบคุณฉันสำหรับความช่วยเหลือ จากนั้นเราก็ได้ยินเสียงส้นเท้า แม่ของนิก เฮเลนมาหาเราหวังว่าเธอจะไม่ได้ยินว่าการแต่งงานเป็นเรื่องหลอกลวง แต่แม่สามียิ้ม และบอกว่าเราเป็นคู่ที่สวยงามมาก ฉันนั่งลงและกอดนิกทันที ใช่ เราเป็นคนที่ใช่ของกันและกัน แม่สามีเห็นด้วยและถามว่าฮันนีมูนจะไปไหน นิกและฉันมองหน้ากัน เธอจึงเสนอทันทีว่าไม่ต้องไปไหน และใช้เวลาอยู่ในคฤหาสน์สุดหรูของพวกเขา ชีวิตครอบครัวที่แท้จริง เยี่ยมสินะ ฉันรู้สึกกลัวจริงๆ คฤหาสน์อะไรกัน ฉันต้องออกกอง และถ้าเธอสงสัยว่าเราหลอกเธอล่ะ นิกดูลุกลี้ลุกลนและขอบคุณแม่อย่างมึนๆไม่มีทางเลือก ฉันเล่นด้วย หลังจากแต่งงานเราไปที่คฤหาสน์ ฉันหวังว่ามันจะไม่นาน แต่เมื่อฉันเห็นบ้านฉันก็อ้าปากค้าง แม่ของเขามีเงินจริงๆ เธอพาเราไปที่ห้องนอน เพราะสามีภรรยาควรอยู่ด้วยกัน นอนข้างคนแคระ ฉันโมโห แต่ไม่มีทางเลือก เราต้องการเงินจำนวนนี้สำหรับการสร้างหนัง หลังจากนั้นไม่นาน แม่สามีก็เรียกเราเข้าไปในครัว และบอกว่าเราจะทำอาหารเย็นด้วยกันเหมือนครอบครัวจริงๆ แต่ฉันไม่ชอบทำอาหาร สั่งซูชิง่ายกว่าเยอะ ฉันกระซิบบอกนิก ซึ่งเขาก็ตอบว่าเขาก็ทำอาหารไม่เป็น ความรักจะสัมผัสได้จากในครัว แม่สามีพูดติดตลกร้าย ขณะที่ฉันสับหัวหอมและร้องไห้ นิกพยายามปลอบฉัน และเขาก็เริ่มเล่นกับแครอท คนแปลก แต่มันก็ตลกดี ทันใดนั้นโทรศัพท์ของฉันก็สั่น หน้าจอกระพริบชื่อที่รัก ฉันเกือบจะหัวใจวายแน่ ฉันคว้าโทรศัพท์เกือบชนกระทะ ฉันสัญญากับดีแลนว่าวันนี้จะไปเจอเขา เอาน่า เธอเป็นนักแสดงนะ ฉันตบหน้าผากตัวเองแล้วบอกว่าต้องไปแคสติ้งที่สำคัญ แม่ยายมองฉันอย่างมีพิรุธ ฉันเรียกแท็กซี่ไปแล้ว ดีแลนรอฉันอยู่ที่ร้านอาหารแล้วเมื่อฉันไปถึงเขาถามอย่างฉุนเฉียวว่าทำไมฉันไม่ใส่เดรส เขาชอบรูปร่างของฉัน ฉันจูบคนรักและขอโทษ ฉันไม่มีเวลาเลือกชุด ดีแลนขมวดคิ้ว แต่แล้วเขาก็จับมือฉันไว้และบอกว่าอยากย้ายมาอยู่ด้วยกัน โอ้ ฉันรอสิ่งนี้มานานแล้ว แต่ตอนนี้ฉันแทบจะร้องไห้ด้วยความเซ็ง ดีแลนไม่รู้ว่าฉันต้องอยู่กับนายแคระเป็นเวลา1 เดือน ฉันต้องโกหกว่า ตอนนี้ฉันอาศัยอยู่กับป้าที่ป่วย ดีแลนไม่ได้พูดอะไรและขอให้ฉันจ่ายค่าอาหาร เขาลืมกระเป๋าตังค์ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับใครก็ได้ เขาเสนอที่จะไปส่งฉัน ฉันรู้สึกผิดที่ปฏิเสธที่จะย้ายไปอยู่ด้วยกัน ฉันจึงตกลง เขาจะพาฉันไปส่งที่คฤหาสน์ เดี๋ยวฉันก็คิดข้ออ้างออกเอง เมื่อเรามาถึง ฉันบอกว่าป้าของฉันต้องการพักผ่อน เราไม่ควรปลุกเธอ เราบอกลากันอย่างเร่งรีบ แล้วฉันก็รีบเข้าไปในบ้าน คงไม่มีใครเห็น ในความมืด ฉันไขล็อกไม่ได้ แต่แล้วฉันก็ทำสำเร็จ ฉันเกือบจะถึงห้องนอนเมื่อไฟสว่างขึ้น แม่สามีของฉันยืนอยู่หน้าฉัน เธอมองฉันอย่างตำหนิ นี่เธอไปไหนมานานขนาดนี้ ฉันโพร่งสิ่งแรกที่นึกได้ออกไป ฉันจะไปวิ่ง ผู้หญิงควรรักษารูปร่าง แม่สามีหรี่ตาและบอกว่าเธอยินดีที่จะไปกับฉันด้วย เดี๋ยวนะ เธอเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างรวดเร็ว แล้วเราก็ออกไปวิ่ง ฉันหวังว่าเธอจะหมดแรง แต่ไม่เลย แม่สามีของฉันนำหน้า และฉันแทบจะเดินไม่ไหว หลังจากวิ่งเสร็จ ฉันเหนื่อยมากจนแทบจะเข้านอนไม่ไหว นิกนอนบนพื้น ทำให้ฉันรู้สึกขอบคุณ แต่ 2-3 ชั่วโมงต่อมา แม่สามีมาเคาะประตู ฉันเด้งตัวขึ้นและปลุกนิก เธอห้ามเห็นว่าเรานอนแยกกัน แม่ของเขากำลังหมุนลูกบิดประตู ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ฉันจับนิกที่ง่วงงุนแล้วลากเขาขึ้นเตียงด้วยแรงทั้งหมดที่มี พอดีกับที่เฮเลนเข้ามาในห้อง แม่สามีมองมาที่เรา แล้วประกาศว่าเธอมีเซอร์ไพรส์อีกครั้ง อีกแล้วเหรอ ฉันเบื่อกับเซอร์ไพรส์ของเธอจัง เธอส่งใบรับรองบางอย่างให้แล้วพูดว่าชีวิตครอบครัวไม่ใช่แค่อยู่บ้านเดียวกัน แต่ยังต้องมีประสบการณ์ร่วมกันด้วย เราจะกระโดดร่มชูชีพด้วยกัน นิกหาว และฉันก็เหงื่อแตก ฉันกลัวความสูงจะตายไป แต่นิกกระซิบว่าเราใช้เวลาร่วมกันได้ไม่นาน แม่คงจะสงสัยเรา เธอไม่ควรปฏิเสธ เรามารวมตัวกันและรอแม่ของเขา ไม่กี่นาทีต่อมา เธอออกมาและบอกว่าเธอเปลี่ยนแผนการ เราจะต้องไปเอง นี่เธอแกล้งหลอกเราหรือเปล่า นิกเห็นว่าฉันกังวลและเขาก็พยายามทำให้ฉันอารมณ์ดีตลอดทาง โอเค มันอาจจะไม่น่ากลัวก็ได้ แต่เมื่อฉันเห็นเฮลิคอปเตอร์ที่เราจะกระโดดลงมา ฉันรู้สึกหายใจลำบาก ฉันไม่อยากไปที่นั่นเลย ทันใดนั้นนิกก็โอบแขนฉันและถามฉันเบาๆว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันยอมรับว่าฉันกลัวความสูงมากแต่นิกบอกว่าไม่เป็นไร เราไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นในเมื่อแม่ไม่ได้อยู่ที่นี่ แต่เธอบอกให้เราใช้เวลาร่วมกันนี่นา นั่นคือสิ่งที่เราจะทำ นิกพูดด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ เราใช้เวลาที่เหลือทั้งวันที่สวนสนุก นิกพยายามให้กำลังใจฉัน ซื้อขนมสายไหมให้ฉัน และพูดเรื่องตลกมากมาย แม้แต่รูปร่างเล็กของเขา ซึ่งฉันตอบไปว่า แต่นายมีจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ไงล่ะ แล้วฉันก็สะดุดคิด ฉันเคยต่อต้านรูปลักษณ์ของนิก แต่วันนี้ฉันไม่คิดถึงเรื่องนี้เลย เขาเป็นคนใจดี ช่างเอาใจใส่ และมีเรื่องให้คุยมากมาย เรากลับบ้านพร้อมเสียงหัวเราะ แม่สามียิ้มเมื่อเห็นเรา ตอนเย็นเราคุยกันนานมาก แล้วนิกก็บอกว่าเขาสนุกมากกับฉัน และเขายังพูดต่อว่าเขาเคยรู้สึกเหงา แต่นั่นเข้าใจได้ เพราะเขาเป็นคนแคระ แต่ฉันทักท้วง นั่นไม่ใช่ประเด็นนะ ฉันมักจะรู้สึกเศร้าเหมือนกัน แม้มีขนาดตัวปกติ และฉันก็สงสัย ทำไมฉันถึงพูดแบบนั้นไป ฉันมีแฟนแล้ว ดีแลนไง แต่แล้วฉันก็รู้สึกว่าเราไม่เคยคุยกันแบบจริงใจแบบนี้เลย ความคิดนี้ทำให้ฉันกลัว ฉันบอกราตรีสวัสดิ์กับนิก แล้วหันหลังเข้ากำแพง วันรุ่งขึ้น นิกกับฉันไปซื้อของแทนแม่ของเขา และเมื่อเรากลับมา ฉันต้องอ้าปากค้าง แม่ยายของฉันนั่งดื่มชาอยู่กับดีแลน เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันไม่เข้าใจเลย แต่ดีแลนมาหาฉันและโอบแขนรอบตัวฉัน และบอกว่าเขามีความสุขมากที่ได้พบป้าของฉัน จากนั้นเขาก็จูบฉันที่แก้มและพูดว่า ฉันขอให้นายคนแคระได้พบสาวงามแบบฉัน นี่มันเป็นหายนะชัดๆ ฉันมองแม่สามีอย่างหวาดกลัว เธอบอกให้ฉันออกไปจากที่นี่ พร้อมแฟนของฉัน นิกเงียบ น้ำตาเริ่มเอ่อคลอในดวงตาของฉัน และดีแลนก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น บนถนนเขาบอกว่าครอบครัวของฉันจะใจเย็นลงในไม่ช้า แล้วเราจะย้ายกลับไปได้ และเราไม่ต้องจ่ายค่าเช่าด้วยซ้ำ เขาก็เรียกแท็กซี่ให้เรา เรานั่งรถด้วยความเงียบ แต่เมื่อลงจอด ดีแลนก็ขอให้ฉันจ่ายเงินอีกครั้ง เขาบอกว่าเขาลืมกระเป๋าเงินอีกแล้ว เหมือนโดนตบหน้า เดี๋ยวนะ นี่นายคบฉันเพื่อให้ฉันจ่ายเงินให้นายทุกที่ใช่ไหม ดีแลนหัวเราะเบาๆ ไม่ใช่เพราะนิสัยของฉันแน่นอนละกัน เขาพูด ฉันตะโกนบอกเลิกเขาทั้งน้ำตา ฉันรักคนห่วยแบบนี้ได้ยังไง ฉันกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของฉัน และร้องไห้เป็นเวลานาน แล้วฉันก็ถูกปลุกด้วยเสียงสั่นของท้องตัวเอง ฉันออกไปซื้อของ ฉันไปที่แผนกอาหารกึ่งสำเร็จรูป แต่แล้วฉันก็หยุดอยู่หน้าชั้นวางหัวหอม และจำได้ว่าเราทำอาหารกันทั้งครอบครัวยังไง แม้ว่าจะเป็นของปลอมก็ตาม พระเจ้า ฉันคิดถึงพวกเขาใช่ไหม พอถึงบ้าน ฉันกินอะไรไม่ลง นี่คงปลอบฉันในตอนนี้แน่นอน การคิดถึงเขาทำให้หัวใจของฉันอบอุ่น จากนั้นโทรศัพท์ของฉันก็สั่น เป็นนิก ฉันรับโทรศัพท์และกำลังจะขอโทษ แล้วเขาก็พูดอย่างแตกตื่นว่าแม่สามีของฉันเข้าโรงพยาบาล นี่มันเกิดอะไรขึ้น นิกพึมพำว่าเธอมีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจและอยากพบฉัน ไม่มีเวลาคิดแล้ว ฉันจึงรีบไปโรงพยาบาล แม่สามีของฉันหมดสติ ส่วนนิกนั่งข้างเตียงดูเศร้า เขามองมาที่ฉัน และพูดด้วยรอยยิ้มเศร้าๆว่า เขาขอโทษที่มันจบลงแบบนี้ เราเป็นครอบครัวที่มีความสุข แม้ว่าจะไม่ใช่ของจริงก็ตาม แต่เขาเข้าใจดีว่าฉันมีแฟนแล้ว คนธรรมดาไม่ใช่คนแคระลำคอของฉันแห้งผาก ฉันขอโทษ มันเป็นความผิดของฉันทั้งหมด นิกคุณรู้ไหม ถ้าเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ มันจะแตกต่างออกไป แล้วแม่สามีของฉันก็ขยับตัว เราเซอร์ไพรส์มาก แล้วเธอก็ยิ้มและลุกจากเตียงอย่างร่าเริง เกิดอะไรขึ้น แม่ของเขาหัวเราะ ในเมื่อทุกคนอยู่ที่นี่แล้ว ไม่จำเป็นต้องอยู่โรงพยาบาลอีกต่อไป เราจะกลับบ้าน นิกกับฉันมองหน้ากันอย่างมึนงง จากนั้นแม่ของเขาก็ยอมรับว่าเธอแสร้งทำเป็นป่วยเพื่อให้ครอบครัวกลับมารวมกัน นักแสดงอย่างพวกเธอสามารถแกล้งทำเป็นแต่งงานได้ แต่ฉันเป็นนักแสดงไม่ได้หรือไง เธอเสริม เธอมั่นใจตั้งแต่แรกแล้วว่านิกกับฉันถูกสร้างมาเพื่อกันและกัน ฉันมองไปที่นิกยิ้ม และทุกอย่างก็ลงตัว ขณะขับรถกลับบ้าน ฉันรู้สึกมีความสุขเป็นครั้งแรกในระยะเวลาอันยาวนาน ฉันมีครอบครัว บ้าน และสามีที่ต้องการฉันจริงๆ ระหว่างทางนิกได้รับข้อความ และทันใดนั้นเขาก็ยิ้มออก มีนักลงทุนที่พร้อมจะหาเงินทุนให้กับหนังของเขา เงินของแม่ไม่จำเป็นอีกต่อไป เขามองมาที่ฉัน และถามว่าฉันจะรับบทนำได้ไหม แต่หลังจากคิดได้ ฉันก็บอกว่าฉันจะไปแคสติ้งเหมือนคนอื่นๆ และฉันก็ขยิบตาบอกว่าถ้าครอบครัวของเราไม่รังเกียจภรรยาที่ทำงาน ฉันมองไปที่นิก และไม่เห็นเขาเป็นคนแคระที่น่ากลัวอีกต่อไป แต่เป็นคนรัก ดูเหมือนว่ารูปลักษณ์มักจะลวงคน แต่จากนี้ฉันจะไม่หลงกลแน่นอน
ผมแอบเปิดร้านรับสักลายที่โรงรถที่บ้าน โดยที่ไม่ให้พ่อที่เป็นตำรวจของผมรู้ ในวันนั้น ผมเลื่อนดูข่าวอาชญากรรมไปเรื่อย ขณะรอลูกค้าคนหนึ่งอยู่ ว้าว มีคนบ้าคลุ้มคลั่งในเมืองด้วย หน้าตาน่าเกลียดชะมัด จู่ๆ ก็มีเสียงประตูเปิด ผมหันไปมองทำมาผมถึงกับตัวค้างไปเลย หนวดเครานั่น ต่างหูนั่น ทุกอย่างเหมือนกัน เหมือนกันกับภาพผู้ต้องหาในข่าวเด๊ะๆว้าว เจ๋ง หัวใจนักสืบของผมตอนนี้ตื่นเต้นไปหมดแล้ว ชายคนนั้นไม่ได้แนะนำตัวเอง แต่ยื่นมือมาให้จับ ที่แขนเขามีรอยสักเป็นแถว และมีชื่อผู้หญิงที่ถูกขีดฆ่าเอาไว้ เวรละทำไมเขาถึงขีดฆ่าชื่อพวกเขากัน และวันนี้ผมต้องขีดฆ่าชื่อสุดท้ายให้เขา ลูซี่ ชื่อโปรดของผมเลย เป็นชื่อของเพื่อนบ้านของผมเอง สาวที่สวยที่สุดในโลก ผมตกหลุมรักเธอมาหลายปีแล้ว ใช่ ผมอายุแค่ 13 แต่เธออายุ 19 แล้วไงกันล่ะ เพราะความคลั่งไคล้ในการเป็นนักสืบของผมทำให้ผมแทบจะไม่มีเพื่อนเลยสักคน และทุกคนก็หัวเราะเยาะผมเสมอ แต่เหมือนว่าตำรวจจะทำงานได้ไม่ดีพอ ที่นี่มีคนบ้าคลุ้มคลั่งคนนั้นอยู่ผมต้องจับเขา และลูซี่อาจจะอยากเปลี่ยนใจมาคบกับผมก็ได้ มือของผมสั่นเล็กน้อยจากการโดนจ้องเขม็งของชายหนวดดกคนนั้น เขาขอให้สักเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผมยิ่งกลัวไปใหญ่ เมื่อได้ยินน้ำเสียงนิ่งสงบของเขา เขาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วยซ้ำ อีกนิดเดียวเท่านั้น ผมจะเผยความจริงของไอ้ตัวประหลาดคนนี้ และโทรเรียกตำรวจมาจัดการ แต่จู่ๆก็มีคนเข้ามาในโรงรถ ผมหันไปมอง เป็นลูซี่นั่นเอง แต่เธอไม่ได้มองมาที่ผมด้วยซ้ำ แต่กลับเดินไปหาชายคนนั้น เรียกเขาว่าแม็ก โอ้ นั่นชื่อเขาสินะ เอาละผมรู้ชื่อเขาแล้ว เธอกอดเขาและบอกว่าคิดถึง เธอทิ้งท้ายอีกว่า นายชอบมาเที่ยวเล่นกับเด็กๆมากกว่าฉันงั้นเหรอ อะไรนะ เธอพูดถึงฉันงั้นเหรอ แล้วผมเข้าใจ เธอคบกับตาแม็กนี่เอง แต่ทำไมเขาถึงขีดฆ่าชื่อของเธอกัน ผมมึนไปหมดแล้ว ลูซี่ลากชายคนนั้นไปที่ทางออก แม็กบอกว่าเขาต้องไปร้านชำสักหน่อย และมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้เธอคืนนี้ แล้วพวกเขาก็จากไป ผมเกิดอาการชาไปหมด แม็กวางแผนจะจัดการลูซี่ ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นเหยื่อรายต่อไปของไอ้คนคลั่งคนนี้ ผมแอบสะกดรอยตามแม็กไป เขามุ่งหน้าไปที่ร้านเครื่องกีฬา แปลกจริง ผมเดินไปตามแผงเรื่อยๆ เพื่อเฝ้าติดตามเขา จากนั้นผมก็เห็นแม็กหยิบไม้เบสบอลขึ้นมา ได้การละ ผมหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปเป็นหลักฐาน แต่เสียงชัตเตอร์ของกล้องนั้นบังเอิญดังไปทั่วทั้งร้าน แม็กหันมา และเดินพุ่งมาที่เคาน์เตอร์ที่ผมกำลังหลบอยู่ หัวใจผมเหมือนจะหลุดออกมาจากอก จะเกิดอะไรขึ้นถ้าไอ้กล้ามโตนี่เจอผม แต่โชคยังดีที่มีพนักงานขายมาขัดจังหวะเขาไว้ซะก่อน ผมรีบวิ่งหนีและไปที่บ้านลูซี่ ผมจะช่วยเธอให้ได้ และเธอจะได้รู้ผมเป็นคนยังไง และคนเหล่านั้นที่หัวเราะเยาะผม พ่อผม และคนทั้งเมืองด้วย แต่พอถึงหน้าประตู ผมชะลอความเร็วลง ผมรู้สึกกลัวการที่จะคุยกับเธอมากกว่ากลัวไอ้คนคลั่งคนนั้นสิ เอาน่า นายทำได้ ผมพูดกับตัวเอง และเคาะประตู ลูซี่เปิดประตูออกมาและถามทันทีว่านายต้องการอะไร ผมหน้าแดงและพึมพำว่าแฟนของเธอเป็นคนบ้า ลูซี่หัวเราะลูบแก้มผมและบอกว่าผมน่ารักดี แต่ว่าอย่ามาจุ้นเรื่องของคนอื่น ลูซี่ เธอต้องเปลี่ยนความคิดแน่ ถ้าได้เห็นสิ่งที่แฟนของเธอซื้อที่ร้าน ผมหยิบมือถือออกมา แต่ลูซี่บอกว่าอย่า spoil เรื่องเซอร์ไพรส์สิ และปิดประตูเสียงดังใส่ผม ผมรีบกลับบ้าน และเห็นรถตำรวจที่สวนหน้าบ้าน พ่อของผมกลับมาจากหน้าที่แล้ว โชคไม่ดี ที่ผมไม่ได้มองเขาเท่เหมือนเชอร์ล็อกโฮมและตั้งคำถามกับตัวเองว่าควรจะบอกเขาดีไหมเรื่องแม็ก ยิ่งกว่านั้นพ่อผมจะต้องรู้แน่ว่าผมแอบเปิดร้านสักแต่ชีวิตของลูซี่กำลังอยู่ในอันตราย ผมไปหาพ่อและบอกความจริงทุกอย่างให้ฟัง น่าแปลกที่เขากลับใจเย็น และบอกว่าผมควรจะดูหนังนักสืบให้น้อยลง และยังเสริมอีกว่าอายุเท่านี้เปิดร้านสักมันผิดกฎหมายนะ และผมควรหยุดทำได้แล้ว ว่าแล้วเชียว เขาห้ามทุกอย่างที่ผมทำนั่นแหละ หลังจากเงียบไปสักเดี๋ยวจู่ๆเขาก็พูดขึ้นว่าเขาเห็นอัลบั้มรอยสักที่ผมเคยทำและคิดว่าผมมีพรสวรรค์แต่แค่ในด้านวาดรูปเท่านั้น ส่วนเรื่องสืบสวนนั่นให้ผู้เชี่ยวชาญเขาจัดการเถอะ หลังจากนั้น เขาก็สัญญาว่าจะตรวจสอบเจ้าแม็กอะไรนี่ให้ในระบบพรุ่งนี้ จู่ๆก็มีเสียงเครื่องยนต์ดังออกมาจากนอกหน้าต่าง ผมมองออกไปและเห็นว่าเป็นมอไซค์ของแม็กเขาแวะมาหาลูซี่และจะพาเธอไปที่ไหนสักแห่งผมต้องตามพวกเขาไป ผมรีบวิ่งตามอย่างรวดเร็ว แต่ก็มองไม่ทันพวกเขาแล้ว แต่โชคยังเข้าข้างผม ผมเจอมอไซค์จอดอยู่ที่คาเฟ่ร้างแห่งหนึ่ง และมีเสียงดังตุ๊บและเสียงกรีดร้องมาจากหลังร้าน ผมหยิบกิ่งไม้ขึ้นมา เดินไปรอบๆคาเฟ่และตรวจสอบตามมุมตึก เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ไม่รู้เพราะอะไร ตอนนี้แม็กถูกใส่ผ้าปิดตาไว้อยู่ และกำลังเหวี่ยงไม้เบสบอล ไม่นะ แล้วผมก็สังเกตเห็นพิญญาต้า ตุ๊กตายัดลูกอม เดี๋ยวนะ นี่มันหมายความว่าไงกัน จู่ๆพ่อของผมก็โทรมา แม็กหันควับมามองที่เสียงนั่น ซวยละ เขาก็โดด3 ครั้งมาถึง แล้วก็คว้าฮูดผมไว้ได้ ผมพยายามกระชากตัวหนี จนพลัดหกล้ม แม็กบอกว่าเขาจะพาผมไปส่งที่บ้านเดี๋ยวนี้ แม็กบอกลูซี่ให้รออยู่ที่บ้านริมทะเลสาบ เขาฉุดกระชากผมไปที่มอไซค์และกระซิบเรื่องน่ากลัวว่าผมทำลายโอกาสที่จะบอกลาลูซี่ไปตลอดกาลของเขาไป อะไรนะ เขาไม่คิดจะปกปิดเรื่องที่เขาจะจัดการเธอด้วยซ้ำ ผมต้องการหลักฐานมากกว่านี้ แล้วจู่ๆผมก็สังเกตเห็นมือถือของแม็กในกระเป๋าเขา ผมพยายามจะแอบหยิบมา แต่แม็กตะโกนว่าจับให้แน่นซิเขาก็ค่อยชะลอรถลงที่ทางแยก ผมกลิ้งลงจากมอไซค์พร้อมกับคว้าแจ็คเก็ตของแม็กมาด้วย ก็ศอกถลอกนิดหน่อย แต่ผมก็ได้มือถือของเขามาจนได้ เราขี่มาจนถึงบ้านในที่สุด พอเห็นพ่อของผม ผมรีบวิ่งไปหาและบอกให้พ่อจับเขาในทันที เขาบอกว่าจะจัดการลูซี่ แต่กลับกลายเป็นว่าพ่อของผมกลับขังผมไว้ในห้องแทน และบอกว่าผมโดนกักบริเวณ ผมไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก แต่ที่สำคัญ ผมมีหลักฐานที่แน่นหนาแล้ว โทรศัพท์มือถือของแม็ก และแน่นอนที่สุด มันเต็มไปด้วยประวัติการแชทกับสาวๆอีกหลายคน ไม่มีเวลามานั่งคิดแล้ว ผมรีบเปิดหน้าต่างและปีนออกมา ผมต้องช่วยลูซี่ให้ได้ ในข้อความของเขาระบุตำแหน่งบ้านพักต่างอากาศริมทะเลสาบที่แม็กพูดถึง แต่มันอยู่ไกลประมาณ2 ชั่วโมงจากที่นี่ได้ ผมจะไปที่นั่นได้ยังไงกัน ตอนกลางคืนไม่มีแท็กซี่ซะด้วย แต่ผมก็สะดุดไปเห็นรถของพ่อ ผมติดคุกได้เลยนะเนี่ย แต่ผมก็พร้อมที่จะเสี่ยง ชีวิตลูซี่สำคัญกว่า ผมขึ้นมาบนรถและพยายามติดเครื่อง แต่ดันไปเผลอเปิดไซเรนเวเนอรี่ไม่ใช่ปุ่มนี้ พ่อของผมรีบพุ่งออกมาจากบ้าน แล้ววิ่งพร้อมตะโกนมาหาผม ผมรีบติดเครื่องและเหยียบมิด ผมจะช่วยลูซี่ ผมจะเปิดโปงความจริงของแม็ก และพ่อจะเข้าใจทุกอย่างเอง2 ชั่วโมงหลังจากนั้น ผมเกือบจะถึงทะเลสาบ และทิ้งรถไว้ห่างๆเพื่อไม่ให้มันรู้ตัว ผมเห็นในหนังก็ทำกันแบบนี้ แต่ขาของผมตอนนี้แทบจะก้าวต่อไปไม่ไหวแล้ว ผมถอนหายใจ ถ้าหากฉันตายในวันนี้จริงๆ ฉันจะถูกจดจำในฐานะฮีโร่ ผมรีบวิ่งไปที่บ้าน แต่มีคนคว้าตัวผมจากข้างหลังและปิดปากผมเอาไว้ เป็นแม็กนั่นเอง ด้วยความกลัวที่ผมจะหลุดไปได้ เขาบีบผมแน่นขึ้นและเริ่มกระซิบเรื่องไร้สาระว่าลูซี่กำลังตามล่าเขาอยู่ และตอนนี้เราสองคนจะตกอยู่ในอันตราย ผมไม่เชื่อคำพูดเขาแน่ๆ ทันใดที่แม็กคลายตัวออก ผมตะโกนสุดแรงเกิดว่าลูซี่หนีไป และเธอก็โผล่มาผมของเธอกระเซอะกระเซิงดูโมโหและถือไม้เบสบอลอยู่ในมือไปที่บ้านเดี๋ยวนี้เธอบอกแม็กและเขาทำหน้าซีดและเดินไปที่ประตู ผมดีใจมากที่เธอยังมีชีวิตแต่ลูซี่กระซิบที่ข้างหูผมว่าแกมาจากไหนไอ้เด็กเวร เธอจับมือผมและลากผมไปที่บ้านผมไม่เข้าใจอะไรสักอย่างเธอกำลังล็อกแม็กเอาไว้และลากผมไว้ในห้องถัดไปแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหนีออกไปลูซี่มัดมือผมไว้แน่นมากแถมมัดผมไว้กับเก้าอี้อีกรอบเธอบ้าไปแล้วแน่ๆ พูดซ้ำไปซ้ำมาเกี่ยวกับเรื่องความรักของเธอกับแม็กและเรื่องที่แม็กจะทิ้งเธอไปฉันเสียเวลากับการจัดการแฟนของแม็กคนอื่นๆตั้งนานแต่ตอนนี้เขาจะมาทิ้งฉันเนี่ยนะ พอกันทีเขาต้องชดใช้ที่ทำให้ฉันเจ็บปวดฮะหมายความว่าลูซี่คือคนบ้าคนนั้นสินะความคิดนี้ทำให้ผมกลัวไปถึงกระดูกลูซี่ออกจากห้องไปและผมได้ยินเสียงจากห้องข้างๆกำลังตะโกนและพึมพำต้องทำอะไรสักอย่างแล้วผมโดนมัดไว้กับเก้าอี้แน่นมากๆที่ทำได้คือพยายามงนเงินตัวเพื่อหวังให้เก้าอี้ล้มและหักผมจำได้จากในหนังนักสืบผมดันตัวเองด้วยเท้าและล้มเอาหลังลงกลับกลายเป็นว่าเก้าอี้นั้นแข็งแรงมากผมพยายามที่ขยับตัวไปที่ประตูผมพยายามเขี่ยให้ประตูเปิดโดยใช้เท้าและคลานไปที่ห้องของแม็กอยู่ผมพยายามจะถีบประตูด้วยเท้าและในที่สุดประตูก็ร้าวออกผ่านช่องเล็กๆนั่นผมเห็นหน้าโกรธเกรี้ยวของลูซี่แม็กหนีไปผมพยายามตะโกนแต่แม็กไม่ได้ยินเขาสลบไปแล้วลูซี่จะทำอะไรกับเขากันแน่ลูซี่เปิดประตูช้าๆแกรู้มากเกินไปเลยไอ้เวรผมหลับตาปีด้วยความกลัวจู่ๆก็มีเสียงไซเรนตำรวจลูซี่พยายามจะหนีแต่ก็โดนตำรวจรวบตัวไว้ทันพ่อของผมอยู่ในกลุ่มตำรวจกลุ่มนั้นด้วย แปลกมากที่พ่อผมดูเท่มากๆซะตอนนี้ลูซี่ถูกล็อกกุญแจมือทันทีและพ่อก็เข้ามาแก้มัดให้ผมและบอกว่าผมเพิ่งช่วยชีวิตของแม็กไว้ผมตื้นตันมากที่พ่อมาช่วยชีวิตของผมไว้แต่เขาหาผมเจอได้ยังไงสรุปกลายเป็นว่ารถตำรวจทุกคันนั้นมีเครื่องส่งสัญญาณอยู่ พ่อบอกว่าผมมีไหวพริบในเรื่องอาชญากรรมเหมือนตอนที่พ่อยังเป็นหนุ่มเด็กๆผมไม่เข้าใจอะไรสักอย่างแล้วเรื่องภาพในข่าวล่ะนี่มันแม็กไม่ใช่เหรอพ่อหลุดหัวเราะออกมาดังลั่นและบอกว่าเจ้าพวกขาวดกมันก็หน้าเหมือนกันหมดนั่นแหละและบอกให้ผมระมัดระวังไม่กี่อาทิตย์ต่อมาพ่อผมจับคนบ้าตัวจริงได้แล้วและกลับกลายเป็นว่าลูซี่นั้นไม่เคยลงมือทำอะไรกับแฟนคนอื่นๆของแม็กเลยด้วยซ้ำเธอแค่พยายามจะขู่พวกเขาให้เลิกกับแม็กเฉยๆจากนั้นไม่นานผมก็ปิดร้านรับสักและเริ่มจริงจังกับการสืบคดีมากขึ้นผมตัดสินใจว่าผมจะวาดรูปแค่ในเวลาว่างเท่านั้นและตอนนี้ผมจะเตรียมตัวเพื่อสอบเข้าโรงเรียนตำรวจและวันหนึ่งแม็กก็มาหาผมที่บ้านเรากอดกันราวกับเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ก็คงเพราะผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะละมั้งและเขาก็บอกว่าเขาจะมาขอสักลายใหม่และถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้รับสักแล้วแม็กก็ตื้อให้ผมสักให้จนได้เขาบอกว่ามันสำคัญกับเขามากผมถามเขาว่ารอบนี้จะให้สักชื่ออะไรล่ะแม็กพูดเรียบๆว่าชื่อนายเขาบอกว่าผมเป็นเหตุผลเดียวที่เขายังเชื่อใจคนอื่นได้อยู่และจะไม่มีวันลืมที่ผมไปช่วยเขาแถมสาวๆก็ยังทิ้งเขาไปตลอดด้วยนี่เขาไม่รู้อะไรเลยใช่ไหมเนี่ยผมบอกเขาว่าเป็นความผิดของลูซี่ที่ทำให้เขาโดนบอกเลิกแม็กซ์ถึงกับอึ้งไปเลยเขาบอกว่าเขาหมดสิ้นความหวังในตัวเองแล้วแท้ๆแต่ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าทำไมสาวๆถึงทิ้งเขาไปขอบใจนะพวกแม็กพูดแล้วผมก็บอกเขาไปตามตรงว่าผมก็เข้าใจผิดเหมือนกันที่นึกว่าแม็กเป็นคนร้ายและพยายามจะตามจับคนร้ายได้เหมือนในหนัง แต่ตอนนี้ผมตัดสินใจที่จะเปลี่ยนตัวเองแล้ว และเข้าสมัครเรียนในโรงเรียนตำรวจ หลังจากนั้นแม็กก็จับมือผม และบอกผมว่า เขาเชื่อมั่นว่าผมจะเป็นตำรวจที่ดีได้แน่ๆ